เรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงนะฮะสำหรับนักแสดงเรื่องตลก 69 เดอะซีรีส์นั้น แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆครับ อีกหนึ่งคนที่ชวนจับตามองก็คือคังพลอย เปมิกา วงศ์สุรกาญจน์นั่นเองครับ ผู้รับบทมิลลี่ สาวผมเขียวรอยสักแซบที่เข้าฉากสุดเร่าร้อนกับแรปเปอร์หนุ่มในเรื่องอย่างเฟยภัทรนั่นเองครับ เรียกว่ากลายเป็นกระแสพูดถึงไม่พักนะฮะสำหรับตลก 69 เดอะซีรีส์ที่นอกจากเนื้อเรื่องจะโดนใจแล้วนะครับการแสดงของนักแสดงนั้นก็ไม่แพ้กัน ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะก็มีหลายคนนั้นพากันเปิดวาร์ปสาวสวยผู้แย่งซีน มายธนพร เจ้าของฉายา มายฮาเร็มยูลี่ หรือฮาเร็มมายที่รับบทจิ๋มแฟนตำรวจนั่นเองครับ แต่อีกหนึ่งคนนะครับที่หลายคนต่างหาวาร์ปไม่แพ้กันก็คือสาวผมเขียวรอยสักแซบเธอคือใครคมบันเทิงของเรานั้น ขอพาไปทำความรู้จักกันครับ ซึ่งหากใครนะฮะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นั้นคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเฟยภัทรผู้รับบททัศน์แรปเปอร์หนุ่มตกอับแต่อีกคนนะฮะที่จับตามองไม่น้อยก็คือคังพอย เปมิกา วงศ์สุรกาญจน์นั่นเองครับผู้รับบทมิลลี่ สาวสวยที่นอนสักอยู่บนเตียงในท่าสลึมสลือ และปรากฏตัวในฉากสุดเร่าร้อน 18 บวกกับหนุ่มเฟยจนหลายคนนั้นพากันกล่าวชื่นชม ถึงผลงานการกำกับที่สะท้อนถึงความงามของศิลปะนั่นเองฮะ สำหรับคังพอย เปมิกา วงศ์สุรกาญจน์นั้นนะครับ จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยี พัทยาพาณิชยาการ และก็เคยเป็นช่างสักสำหรับปัจจุบันนั้นนะครับ เธอเป็นศิลปินนำเสนอศิลปะการมัดเชือกชิบาริ หรือศิลปะรูปแบบของการพันธนาการด้วยเชือก นอกจากนี้นะฮะเธอยังเคยปรากฏตัวใน MV เพลงมาแล้วด้วยครับ ซึ่งคนไหนนะครับที่อยากจะรู้จักเธอเพิ่มเติม ก็สามารถติดตามเธอได้ในช่องทางออนไลน์อย่าง Instagram ที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ